สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพานะคะ ซึ่งตอนนี้ครูพานะคะอยู่ที่โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูลของเราเป็นยังไงคะ คิดถึงโรงเรียนกันไหมเอ่ย เอ๊ะสัปดาห์นี้มีวันสำคัญอะไรนะ ใครจำกันได้ ใช่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ ผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะคะ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวงที่ตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งได้คำนวณล่วงหน้าเป็นเวลา สอง ปีด้วยกัน เอาละค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูพาก็มีกิจกรรมวิทยาศาสตร์มาฝากนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมการพับเครื่องบินกระดาษนั่นเองค่ะ ไปพบกันเลย ค่ะและนี่นะคะก็คือกิจกรรมการพับเครื่องบินกระดาษนะคะ ซึ่งเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำเครื่องบินกระดาษกันนะคะอ่ะสิ่งแรกเลยนะคะ เราหาได้ง่ายมากเลย นั่นก็คือกระดาษ เอ สี่ นะคะ หรือจะเป็นกระดาษสีที่เป็นขนาด เอ สี่ ก็ได้นะคะ สอง กรรไกรนะคะ กระดาษกันแล้วนะคะครูพาก็จะได้รูปร่างหน้าตาของเครื่องบินกระดาษแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูพานะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปทดลองเล่นเครื่องบินกระดาษกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เล่นเครื่องบินกระดาษของเราที่เราพับกันไปนะคะ นักเรียนสงสัยไหมว่าทำไมเครื่องบินกระดาษของเราจึงลอยในอากาศได้ สงสัยไหมคะ อ่ะที่เครื่องบินกระดาษของเรานะคะลอยได้นั่นเกิดจากการที่เรานะคะ ออกแรงผลักกระดาษให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะทำให้ลมที่อยู่ข้างใต้กลายเป็นแรงผลักนะคะ จึงทำให้เครื่องบินของเราลอยในอากาศได้นั่นเอง แต่ทำไมเครื่องบินจะค่อยๆตกลงนะ นั่นก็เพราะว่าเครื่องบินกระดาษของเรานะคะ ค่อยๆหมดแรงผลักลงนั่นเอง บวกกับแรงโน้มถ่วงของน้ำหนักกระดาษนะคะ ที่มันมีความหนักอยู่นะคะ จึงทำให้เครื่องบินตกลงนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูพาก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ